อลิซ น้องอลิซอลิซจ๋า ชอบไหมลูก
อ๋อจะเดินเหรอจะเดินเหรอคะ
ไม่ได้ใส่
เย็นไหมเย็นไหมโอ้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยธรรมชาติกลางกรุงเลยนะ ทุ่งนาที่ใหญ่ที่สุด นะ ของประเทศเราเลยตรงนี้ทุ่งนาที่ใหญ่มากเนาะ กลางกรุงเลย ธรรมชาติสวยมากเลยเนาะ น้องนี่ทำอะไรอยู่อะลูก อะ อันนั้นนั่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 นอันนั้นนั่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 นอันนั้นนั่นนั่นนั่น บาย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 หน่อยบายบายหน่อยบายบายหน่อยค่ะ บายบายส่ง mini heart mini heart หน่อย mini heart สวัสดีค่ะหน่อย แล้ว กินอะไรลูก
กินฟาง